พ่อใหญ่ตุ้มทำอะไร นี่ครับ พ่อใหญ่ตุ้ม เอากระชิทูหาลูกหาเมียนะครับ ให้พาไปย่างรอเบิ่งครับ บรรยากาศยามเที่ยงเนาะครับ โอ้ ครับ พ่อใหญ่แอดนอนๆ ครับ ผูกเปนอนหม่องนั้นเนาะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปยามพักเที่ยง เจอ เป็นยัง นี่คือผักสวนครัวครับ ปลูกเองครับ บรรยากาศเนาะครับ อ้อยก็มีครับ เนาะ บรรยากาศตอนเที่ยง นี่คือผักปลูกเองครับ ผักสวนครัวเฮานี่ก็กินนี่นะครับ ครับ มีต้นไผ่เนาะครับ เขาก็ปลูก <coughs> นี่ก็สวนผักครับ ไปเบิ่งพ่อใหญ่หมูลาวพักเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
เนาะ
<laughs> นี่คือเราพักเที่ยงครับ พ่อใหญ่หมูนี่แหละครับ การพักเที่ยงของแรงงานไทยเนาะครับ แรงงานไทยอิสราเอล นี่คือป่าผักเขาเจ้าครับ นี่นะปลูกแล้วนอนเฝ้าสวนผักลาวนี่ครับ ยามลาวบ่อยู่ผมก็มาลักเอาผักลาวนี่นะครับ
เออ
นี่บรรยากาศงามๆ เลยครับ ผักปลูกเองกินเองครับ แซ่บเอง นัวเอง นี่ งาม ผักหอมป้อมครับ งามๆ เลย มันใกล้ๆ เนาะ แจ๋ว
แจ๋ว
ครับ เบิ่งบรรยากาศ บักหุ่งก็มีครับ พู้นแหละ ต้นบักหุ่งพู้น เยอะแยะมีหมดนั่นแหละครับ แนวกินบ่ยากดอก ไผสิมาก็บ่ต้องย้านว่าสิบ่มีของไทยกินเนาะ นี่อ้อยก็มีนี่ครับนี่ นี่อ้อย ผักหลายครับ ปลูกไว้หลายอยู่ผัก เยอะแยะ นี่ต้นบักหุ่ง หรือมะละกอ <coughs> แล้วเอานี่แหละครับ ตำกินก็ได้ครับ มีหลายต้นอยู่ครับ นี่ผัก ผักผมนี่แหละปลูกครับ บ่ได้หดมันนะครับ เยอะแยะครับผัก มีคู่ผักคะน้า ผักหอม ผักแพวนี่ครับ ต้นกะเพราก็เลยตังง่านะครับ นี่สวนผัก ปลูกเองครับ กินนี่แหละครับ มะละกอ นะครับ ผักปลูกกินเองครับ กินนี่แหละครับ พวกผมก็ได้ครับ นี่ ผักกวางตุ้ง ต้นพริก มีหลายผักอยู่ครับ เนาะพี่น้อง นี่แหละการเป็นอยู่ก็ได้ครับ ว่าไง
ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ หิวข้าวแฮง ไปกินข้าวก่อนโรงงานเลย
กินข้าวครับ เบิ่งกับข้าวกับน้ำเนาะครับ นี่แหละครับ ไผสิมาก็เบิ่งไว้ การเป็นอยู่ก็จะได้คือกันนี่แหละครับ นี่คือปลาเผากับตำบักหุ่งเนาะครับ
ไม่ ทำไม
ถามดู จะไปกินช่วงเย็นนะ
โอ้ กับเหลือแค่นี้แหละ ไม่ถึง
อ้าวครับ แล้วไปเจอกันอยู่สวนเนาะครับ ไปนะครับ ปกผ้าไว้ครับ ปกผ้าไว้เพื่อหยัง เพื่อให้มันอากาศให้มันร้อน ถ้าเปิดไว้นี่มันสินานใหญ่เนาะครับ แตง ปกไว้นี่มันสิใหญ่ไว เพราะว่าอากาศช่วงนี้อันนี้มันเย็นเนาะครับ แตงมันบ่ค่อยมักหน้าเย็นปานใด ถ้ามันถืกอากาศหลายมันก็สินานใหญ่ ปกผ้านี่ไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับนี่ ผ้านี่ก็ติดกิ๊บ เปิดผ้าทีละครับ มันก็ติดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เชือกก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่พ่อใหญ่ตุ้ม พ่อใหญ่แอป จ่าเสย ติดกิ๊บครับ มื้อนี้ พันยอดปลานั้นก็แล้วแล้ว ก็มาพัน มาติดกิ๊บต่อครับ แม่นบ่
FC FC
FC
FC FC
พ่อใหญ่ตุ้มนี่ลาวบ่สบายครับ <laughs> สองมื้อแล้วรู้สึกบ่อยากปากบ่อยากเว้าเลย
เหล้าบ่มีถอนมันบ่สบายแล้ว
เออ โอ้ย ตาย ตาย
เป๊กเช้าเป๊กแลง เป๊กก่อนทำงาน
เออ
ถึงจะได้กระปรี้กระเปร่า แก้หนาว
เงินไม่ต้องส่งให้เมียแล้วเนาะ
เออ ไม่ต้องส่ง ส่งทำไม ส่งไปให้เขา เขาก็เอาไปเลี้ยงคนอื่นเนาะ เผลอๆ เอาไปเลี้ยงกิ๊กเลี้ยงกั๊กไป เออ ไม่ได้ เดือนละ 500 พอ
เออ มาเบิ่งการติดกิ๊บครับ นี่เลยนี่ จ่าเสยติดให้เบิ่งแหน่ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่นะครับ ต่อจากเชือกก็ติดมาวันนี้นะครับ นี่เรียบร้อย อันนี้ประมาณแตงประมาณ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวที่ติดแล้วนะครับเนาะ นี่คือตัวติดแล้วแหละครับ มันสิเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่คือติดแล้วครับ นี่นะครับ
อยู่ไสแต่ขนาด
ติด
แต่ขนาดผมนอนอยู่อันนั้นฝุ่นก้อนกกไม้ก็ยังโดดเนาะ
FC FC นี่แหละครับบรรยากาศ รอบค่ำนะครับ นี่นะครับไผสิมาก็ฝากคลิปไว้ไปเบิ่งก็ได้ครับ เพื่อสิได้ความรู้อีกอย่างเนาะ ถึงบ่ได้หลายได้น้อยนึงก็ยังเอา
คงอะ
นี่นะครับ
เอ้ย
กิ๊บ
ไปมาเป็น
ติดไปที่ละข้างครับ นี่ ร่องนึงกับสองข้างไปคนละข้างแบบนี้นะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ ติดกิ๊บ ติดกิ๊บหมากแตงเนาะ
สารวัตรกำนันเงี้ย
เสยเบิ่งไว้ดีๆ ดู นี่นะครับ ติดเลย แก๊บ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่นะครับ ที่มีอันล็อกอยู่เนาะ นี่แหละครับ กิ๊บครับ กล่องไปแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ กิ๊บ ติดแซมกันสิ นี่นะครับ ใส่ต้นมันแก๊บ ใส่สีติดให้ด้วยครับ
พอไป
ฮะ
พอไป
มันติดไปเรื่อยๆ เลย เสียบมาต่อแล้วก็งับไว้แล้วก็แก๊บ ร้อยนะครับ ง่ายๆ ครับ บ่ยากครับ ติดกิ๊บ แม่นบ่พ่อหมู ติดกิ๊บ นี่แหละครับ บรรยากาศรอบสวนเนาะ
ตาย อะไรอยู่ไม่รู้กันล่ะ
นี่ ติดแล้วแล้วนะครับ นี่ หนีบเชือกไว้เลย
โอ้ย ตาย
ติดแก๊บแก๊บเข้า
ขนาดหมู่ 5 อยู่ใกล้ๆ แท้ๆ นะ ยอมเลยเนาะ ก็ไม่รู้
ผมสิติดให้เบิ่งเนาะครับ
เข้าใจ
เชือกมานี่
ว่าพูดถึง
อันนี้ปากกระถางครับ วัดปากกระถางนี่ไง แก๊บเข้าแล้วมันจะมาล็อกนี่ครับนี่ มาล็อก มาล็อกอย่างนี้นะครับ
น้อยว่าถ้าเกิดตะกุ้งเขาได้เป็นนะ ครับ ตะนั่นเขาจะมาทำไม เขาไม่มาหรอก
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ จะไปถ่ายเบิ่งผักที่ปลูกไว้ครับ เอาหมากแตงมาเฮ็ดแก๊สนะครับ ว่ามันจะเป็นจังได
หรือเขายังไม่
ฝากติดตามหน่อยเด้อครับ กดติดตามในไผมีความคิดเห็นจังไดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ